มันเริ่มมีกระแสเนาะ
อืม
ในโลกออนไลน์เนาะ
ว่าอะไรคะ
ว่า
ในการตั้งคำถามเกี่ยวกับประเด็นของ MOU
อา
อ๋อ
ว่า คือยังไงไม่มีประเด็นเรื่องของการแก้มาตราหนึ่งร้อยสิบสองอยู่ในนั้นเหรอ
ครับ
เออคือยังไงนี่จะเป็นการเอ่อ
เขาเรียกว่าผิดสัญญาเหรอ
ผิดสัญญาหรือเปล่าหรืออะไรแบบนี้นะครับ
อืม อ่ะ
MOU ร่วมกันนะครับ
เออของของพรรคพรรคพรรคร่วมรัฐบาลเนอะ
อืม พรรคร่วมรัฐบาล
ครับ
ใช่
เออครับผม
มันไม่ใช่ MOU ของก้าวไกลอะครับ
อืมอืม
ใช่
มันเป็น MOU ร่วมกันของพรรคที่จะมาร่วมรัฐบาลกันนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้การทำ MOU เนี่ย มันก็ไม่ควรจะทำเพื่อไปผูกมัดพรรคอื่นอยู่แล้ว เพราะตั้งแต่แรกตอนหาเสียงแต่ละพรรคก็ออกคนละนโยบายกัน
อืม ใช่
ค่ะ
อย่างไรก็ดีพอร่วมรัฐบาลกัน มันก็ต้องมีการนำนโยบายซึ่งกันและ ต้องอธิบายใช่ไหม <chuckles>
เออ มันก็เป็นนโยบายของทางก้าวไกลแต่มันเหมือนมัน่
ใช
เหมือนมีคนพูดในลักษณะที่ว่าเฮ้ยเนี่ยแบบเนี้ยเอ่อต้องไม่ทำตามที่คุยเอาไว้แน่ๆเลย
เตรียมตัวผิดสัญญาแล้วหรือเปล่า
ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันเป็นมันเป็นประเด็นของการแบบเอ๊ะจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดอะไรกันหรือเปล่า
ครับผม
ใน part ของพรรคร่วมรัฐบาลนะครับ
ใช่
อืมนะฮะ
ก็พรรคอันนั้นน่ะก็คือมันก็เป็นประเด็นของก้าวไกลที่ก้าวไกลพูดไว้ว่าประเด็นเรื่องนี้ก็คือจะเป็นพรรคก้าวไกลที่ผลักดัน
ใช่เพราะ
อืม
ใช่ไหมครับ
เขาเป็นคนที่หาเสียงเรื่องนี้ไว้
ใช่นะ
ใช่ ตาม
แต่ MOU มัน
ครับ
นโยบายที่
ก็คือการจับมือร่วมกันเพื่อร่วมรัฐบาลด้วยกัน
อืม ใช
ครับผม
่นะครับนะฮะก็นั่นแหละก็หยิบยกขึ้นมาเอ่อพูดคุยกันนิดหนึ่งนะครับ
นิดนึง